สโนตกสโนตกพี่น้อง ตอนเช้าสิไปการนะเห็นเนอะ ขาวจันเด้อ แต่มันตกคืนนี้มื้อนี้บ่ได้ตกดอก เออมันเป็นแบบนี้บ่หนาวเนาะพ่อเฒ่า เนาะ บ่หนาวใด คันมันตกได้นี่บ่หนาวบ่คืออัน ที่มันเป็นไอน่ะตะหนาว เนาะเฒ่าเนาะ พากันไปการ เออ ความทุกข์ คนเฮ็ดงาน เอ้ยเบิ่งถุงกูก็ได้ ไป เปิดแอร์ในรถ เปิดฮีตในรถ <laughs> เปิดแอร์ เป็นได้นี่บ่เมินคันเป็นเดือมๆนั่นเมินเนาะท่านเนาะ เป็นได้นี่บ่เมินเด้ ผู้เฒ่าจอดรถใส่เบลข้างคนไปเนี่ย โอเคขอบใจ เห็นบ่พี่น้อง ขาวจานไปนำทาง มันเบรกรถข้างหลังนะ สนุกว่ะ ในตามทางเนี่ยก็ได้ ว่าเรามันก็ไปเสย คันรถเลาะหลังนี่แหละเราเช้าเนาะปีนหน้าปีนดังอัน
รอหลังโอ้ อันตรายเลย
อันนี้รอดนะ นี่ตามทางสิไป งานพี่น้อง ได้รถดุดก็ได้เห็นบ่ รถดุดสโน อันนี้รถน้อยที่ว่าของของแหว่งเขาเนาะแต่ของแหว่งสาขาแหว่งเขา แบบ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 ดูสโนนะ นั่นเขานั่นแบ่งเขา แบ่งน้อย คอยได้ไปเถอะ คอยไปคอยมา นี่นะ ไอ้ปั๊มน้ำมัน มื้อนี้ได้ตก ได้ น้อยหนึ่งเนาะบ่หลายหรอกเนาะ บ่หนาวเลยเถอะ
มันบ่มีลมมันลมแล้วมันหนาวอยู่
ออกมาเนาะ เพราะว่ามัน มันเป็นอากาศคันตกแบบนี้บ่หนาวอะว่ะคันคันตกเป็นฝนๆนั่นน่ะน้ำเดือมๆมันหนาวตัวนั้นนะ ฝนตกแล้วเด้อพี่น้อง เออ ขอโทษพี่น้อง สโนตกแล้วเด้อพี่น้อง น้อยหนึ่งตกเมื่อคืนนี้ครับบ่ได้ลุกมาถ่ายคลิปดอกเพราะว่าบ่อยากออกมา มันหนาวหนาวก็บ่หนาวหลายหรอกเข้าไปได้เฮือนนะบ่อยากออกได้พี่น้องขะน้อยนี่ เข้าไปแล้วก็ไปว่า นอนเข้าในเลยล่ะ แล้วก็แล้วล่ะอืมทางเดียวไปกลางกันเลยก้อยภาษาสตรอไฟแดงอันเมกดาโนอาร์เบอร์เกอร์คิงอาหารจานด่วนของฝรั่งก็อยากอาหารจานด่วนกันนั่นแหละอันแบบว่า food fast ภาษาอังกฤษนี่มัน food fast เป็นบ่เขาเจ้ารุดแต่มันก็บ่มีนะมันทางใหญ่เพราะว่ารถเขาเจ้าคำว่ามันตกแต่รถเขาเจ้าก็มารุดออก มันก็ขับสบายมันบ่แม่นว่ารถซีดีพวกกันเมืองนะรถซีดีเขาเจ้าก็มาขูดเบิดคืนน่ะนะกันมันมันตกเนาะเฒ่าเนาะเจ้าก็ต้องมาขูดให้รถแล่นก็จะปัดไปเปิดแล้วตัวนี้ มีน้ำอ้าวอ้าวบ่เข้ามาบ่เนาะราคารถเต็มบ่เต็มเบิด <laughs> พี่น้องถ้าอยู่ในรถได้นี่ขับรถอยู่ไปการนี่รถโรงเรียนน้ำมันก็สองดอลเก้าๆเห็นบ่พี่น้องน้ำมันก็สองดอลเก้าๆว่ามันสิลงอีกบ่ถ้ายังอันนั้นถึงไผบ่พี่น้องยังขาวๆอยู่ยันลงอีกอยู่เนาะลงสิได้สี่อินคือเขาว่าบ่จัก <laughs> อันนี้บ่ทันฮอดอินดอกเช้าตกแล้วเดี๋ยวนี้นะพู้นเขาโพเบียวเขาแล่นหนักๆใส่สี่ตีนก็แล่นดึบๆๆนั่นล่ะรถเฮาก็แล่นได้รถเฮาก็แล่นสี่ตีนอยู่แล่นแบบว่าอันบ่แม่นโฟเวียรถน้อยแต่ว่ามันแล่นเพลาหน้าแล่นกงหน้านี่ก็แล่นหลายๆได้ไว คนตื่นแต่เช้าติดจักรถไปการไปงานยามมื้อเช้าเห็นบ่ในรถขาวจานอยู่พี่น้องคนพวกนี้เขาตื่นบ่แม่นเสียบเข้าเฮ็ดงานจะแม่นเขาเฮ็ดตอนแลงนะเข้าไปอันนี้มันก็เอ็กซ์ไซส์ไปมาเช้าอยากมาเอ็กซ์ไซส์ก็มาคอยเด้อประตูเด้อหมอนี่ก็ขานรุดชะโนคือกันขาดขูดชะโนคือกัน <laughs> ขับรถบ่ใช่ดังๆของเจ้าก็เป็นคือกันเนาะปัดอะเนาะติดไฟแดงนะพี่น้องไปการมางานพี่น้องชะโนก็ตกคืนนี้ตกน้อยนึงนี่ล่ะค่อยๆเดี๋ยวรถเขาเจ้าอันรถชะโนเห็นบ่รถซีดีเขาเจ้าโอ้ยเกลือโอ้ยโอ้ยเกลือแล้วหนาบได้เมือกๆนี่นะโอ้ยเกลือแล้วเปื่อยไวรถบ่ได้ไปล้างภาษาเอ้ยวิษณุไปล้างเด้อบ่อย่างนั้นเกลือติดรถเดี๋ยวมันสอดไว้โอ้หมอนี่ใส่คนขุดเอาว่ะแล้วปลากิ้งกันหน่อยเราเหยียบเขากับออกเลยเอาไปเอามาบ่ได้ขูดเนาะเนาะมันหนาวมาบ่แรงบ่ได้จะเบิ่งก่อนหันรถยามนี่ก็บ่ไปตาวแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดชะโนพุ่นน่ะเขาก็ไปล้างมาละบางเดือที่หานรถอันนี้วิษณุเขาก็ไปล้างออกมาแล้วนะสีตามล้างมีแต่ชะโนทั้งนั้น ไปทางหน้าไปทางหลัง พวกแล่นไปการยามมื้อเช้าก็สวนกันสวนกัน ไปทางหน้าไปทางหลังพี่น้องเลยแล้วแต่ไปมีงานทางใดก็ไปทางนั้นทางนู้นแท้ๆก็บ่มีดอกตอนนี้เพิ่นเอาเกลือมาหว่านแล้วก็เปื่อยเบิดแล่นก็สบายอยู่ดอกรถเขาหว่านเกลือที่นี่ออกจากปั๊มน้ำมันเอ็มนะบ้านคนได้อพี่น้องใจนี่ว่านั่นโรงงานก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละบ่ได้ไกลดอกเพราะว่ามันบ่ได้เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองน้อย ประมาณเท่าใดจักพันคนอยู่นั่นนี่บ่รู้ล่ะบ่มักอยู่เมืองใหญ่ก็น้อยนะมักอยู่เมืองน้อย เมืองใหญ่ซำนี้จะโอ้จะตื่นตั้งแต่สองโมงพู้นแหละไปการก็สิทันคันเข้างานสี่ห้าโมงก็ได้ มันได้แล่นไกลได้แล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเผื่อรถติดอีกโอเคพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อเบิดจุคู่จุคน มาเบิ่งสนุนำกันแล้วก็ได้อันบายเนาะพี่น้องเนาะโชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อนอนดับพันนี้ผู้ยังนอนอดตื่นเช้าเด้อเนาะค่ะเนาะตอนแดงเนาะ Good night เด้อพี่น้อง บาย.